กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ Money PS นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินนะครับ เข้า True Money Wallet นะครับจำนวน120 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการถอนเลยซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ของ True Money Wallet นะครับผมก็891 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนมาอีก120 บาทนะครับก็น่าจะ ได้ประมาณ 1,010 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันถอนกันเลยนะครับผมนะ เราก็มาในของ TikTok กันนะครับผมซึ่งก็เป็นแอป TikTok นะครับผมที่ผมจะมาทำการถอนนะครับก็กดไปที่ ตัวลูกดนตรีหรือว่าลูก TikTok นะครับผมนะ ก็กดเข้าไปนะครับผมเพื่อทำการถอนเงิน จากใน TikTok เข้าของ True Money Wallet นะครับผมนะ ซึ่งใครที่ดูแล้วนะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับแค่เราดูวิดีโอนะครับผม10 นาทีนะครับก็จะได้รับ800 แต้มนะครับผม30 นาทีก็จะได้รับ 2,900 แต้มนะครับก็จะได้ เงินมานะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ทั้งหมด 1,960,000 นะครับก็196 บาทนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งในของแอป TikTok นี้นะครับผมสำหรับคนที่ จะได้รับเงินนะครับจากใน TikTok นี้ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าคุณอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วแต่ตอนที่คุณสมัครเป็น อายุ 17 ปีนะครับก็ไม่สามารถได้รับเงินจาก TikTok จากในการดูวิดีโอหรือ จากในการดูวิดีโอหรือ จากในการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับผม ส่วน TikTok นี้ก็ต้องขอบอกทุกคนเอาไว้ก่อนครับว่าที่เราจะได้เงินเยอะที่สุดนะครับก็คือได้จากในการเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าจากในการดูวิดีโอตรงนี้มันจะได้น้อยนะครับผมนะมันจะได้น้อยแต่ถ้าเรา เชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้เงินเยอะนะครับสูงสุด80 บาทต่อคนนะครับผมนะ จะทำการเชิญก็แค่กดเชิญเท่านั้นนะฮะนี่ กดเชิญมาแล้วก็จะมีลิงก์ครับให้เราเข้าล่อลิงก์ แค่ทำการเข้าล่อลิงก์นี้ไปเท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่รหัสแนะนำก็ได้แต่ถ้า เราเอาลิงก์ของเราให้เพื่อนๆไปสมัครนะครับผมอย่างเช่นว่า ผมเอาลิงก์ของผมมาให้คุณสมัครใช่ไหมไม่จำเป็นต้องใส่รหัสแนะนำตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ คือแค่เราเอาลิงก์นะครับผมนะ นี่เข้าไปแล้วก็มีลิงก์ใช่ไหมนี่ครับผม แค่เอาลิงก์ไปนะครับผมแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาสมัครนะครับผมก็ได้ทำการเชิญโดยอัตโนมัติแล้วแต่ถ้า เรานะครับผมเชิญเพื่อนนะครับโดยเพื่อนที่ไม่ได้สมัคร ไม่ได้กดลิงก์จากของเรามานะครับผมเพื่อนเขาไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store โดยตรงเลยนะครับ ก็ ให้ใส่รหัสแนะนำนะครับผมซึ่งรหัสแนะนำตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันมีตรงไหนให้ใส่บ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมสมัครมาหลาย ID ละประมาณ 4-5 ID ผมลองมาละมันไม่มีช่องให้ใส่รหัสแนะนำนะครับ ผมก็เลยมาบอกให้ทุกคนว่าให้ทำการสมัครผ่านหรือว่าทำการติดตั้งผ่านลิงก์ที่เราแชร์ไปมันจะทำการเชิญโดยอัตโนมัตินะครับผมเนาะ ถ้าใครทราบในการใส่รหัสแนะนำก็ต้อง แจ้งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาทำการถอนเงินของ ใน TikTok เข้าของ True Money Wallet นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับผมก็กดถอนเข้าไปนะครับก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับถ้าผมพูดแล้วตรงไหนไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอาจจะขัดข้องอะไรหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม ค่อนข้าง ปากมันค่อนข้างเจ็บนะครับผม <laughs> เป็นพอดีเป็นล้อมในครับผมอะ โอเค ก็กดไปที่ถอนเลยนะครับ กดไปนะครับผมอะ กดเข้ามาครับผม นี่120นะครับเพราะว่ามันสามารถถอนได้สูงสุด120บาทนะครับผมก็คือมัน ถอนทั้งหมดมันไม่ได้ครับก็เลยถอนมา120บาทพอนะครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ที่เหลือเดี๋ยวค่อยถอนทีหลังนะฮะ โอเคก็ถอนตอนนี้เลยนะครับผมอะ กดไปนะครับผมอะแล้วก็ยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ โอเค กำลังดำเนินการการถอน2ชั่วโมงอ่ะเข้าแล้วนะครับผมนี่ เข้ามาแล้วนะครับผมอ่ะก็จ่ายเหมือนเดิมเพราะว่าเนี่ยไปแอดเป็นแอป TikTok ที่ เชื่อถือได้นะครับผมถอนเงินได้จริงนะครับก็ตอนนี้เงินของผมเหลืออยู่ทั้งหมด76บาทนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็แนะนำให้ทุกคนได้ทำการเชิญเพื่อนมันจะได้เงินเยอะนะครับผมนะเรามาในของTrueMoney Wallet กันนะครับผมก็เงินเข้ามาแล้วนะครับนี่ 1,011 บาทนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็มาทำการถอนเงินจากแอป TikTok เข้าของ True Money Wallet ก็ประมาณแค่นี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าแอป TikTok นี้ได้เงินจริงก็ลองมาทำได้นะครับสำหรับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมทำการกดไลค์นะครับกดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปรับ เงิน True Money Wallet ได้เลยนะครับผมอ่านเปล่านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับผมนะ